สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้ร่วมกันเรื่องการตั้งเป้าหมายส่วนตนด้วยกันนะคะ ซึ่งการตั้งเป้าหมายส่วนตนนั้น มีความจำเป็นที่จะทำให้งานของเราประสบผลสำเร็จ ซึ่งพวกเรามีเป้าหมายร่วมกันก็คือ การแต่งกายด้วยตนเอง เรามาดูสิคะว่าเราจะตั้งเป้าหมายอย่างไรกันดี เพื่อทำให้เป้าหมายใหญ่ประสบผลสำเร็จ เป้าหมายที่เราจะตั้งของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ในการตั้งเป้าหมายของเด็กๆ เด็กๆไม่ควรที่จะตั้งเป้าหมายให้ยากและง่ายเกินไปนะคะ เราสามารถตั้งเป้าหมายที่เราคิดว่าจะทำได้สำเร็จในแต่ละวัน เด็กๆมาดูตัวอย่างการตั้งเป้าหมายของคุณครูด้วยกันนะคะ ครูตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะแต่งกายด้วยตนเองและสิ่งที่ครูต้องทำให้บรรลุเป้าหมายก็คือ ครูจะฝึกแต่งชุดนักเรียนทุกวัน และใครสามารถช่วยฉันให้บรรลุเป้าหมายได้ ก็คือตัวของฉันเอง เด็กๆเห็นไหมคะว่าการตั้งเป้าหมายนั้น เราสามารถทำเองได้ในทุกๆวัน และเด็กๆจะต้องติดตามเป้าหมายของตนเองในทุกวันด้วยนะคะ เด็กๆมาดูการติดตามผลตามเป้าหมายของเด็กๆในแต่ละวันกันนะคะ เช่นตัวอย่างของคุณครูนั้น การติดตามเป้าหมายในแต่ละวันของคุณครู ถ้าเด็กๆได้ทำแบบคุณครู เด็กๆก็ระบายสีเขียวในช่องวันที่ทำได้สำเร็จนะคะ และถ้าเด็กๆทำไม่ได้หรือไม่บรรลุเป้าหมาย ก็ให้เด็กๆระบายสีแดงในช่องวันที่ไม่ได้ทำหรือทำไม่ได้เหมือนตัวอย่างของคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูทำไม่ได้ เป้าหมายของคุณครูไม่บรรลุ คุณครูก็จะระบายสีแดงนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ มันไม่ยากเลยกับการติดตามเป้าหมายในแต่ละวันของเรา เรามาตั้งเป้าหมายกันเลยนะคะ
ต่อไปเรามาสรุปผลตามเป้าหมายด้วยกันนะคะเด็กๆ ถ้าเราระบายสีเขียวทั้งหมด แสดงว่าเราบรรลุ ให้เด็กๆระบายสีในช่องบรรลุนะคะ และถ้ามีสีแดงบางช่อง แสดงว่าเราไม่บรรลุผล ให้เด็กๆระบายสีแดงที่ช่องไม่บรรลุผลนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนลงชื่อรับทราบ ในช่องที่นักเรียนรับทราบนะคะ เสร็จแล้วให้ผู้ปกครองเซ็นรับทราบ ในช่องที่เขียนว่าผู้ปกครองรับทราบนะคะ เรามาสรุปผลการเรียนรู้ของสัปดาห์นี้ด้วยกันนะคะ สัปดาห์นี้ฉันเรียนเรื่องการแต่งกายด้วยตนเอง เป้าหมายของฉันคือ ฉันจะฝึกแต่งชุดนักเรียนด้วยตนเองทุกวัน ผลการติดตามเป้าหมาย ฉันไม่บรรลุเพราะไม่ได้แต่งชุดนักเรียนด้วยตนเอง1วัน สิ่งที่ฉันทำได้ดีคือ ฉันจะแต่งกายด้วยตนเอง สิ่งที่ฉันจะทำให้ดีขึ้น ฉันจะผูกเชือกรองเท้าด้วยตนเองทุกวัน Seven Habits ที่ฉันใช้ได้แก่ Proactive คือฉันแต่งกายด้วยตนเอง